Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการ์ดจอ gaming นะครับภายใต้แบรนด์ Leadtek นะครับซึ่งจัดจำหน่ายโดยทาง Devas Natural ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพนะครับรวมถึงจะมาทำการเปรียบเทียบรายละเอียดในส่วนของการ์ดจอระดับโปรสองรุ่นด้วยกัน โดยการ์ดจอที่เรานำมาปะทะกันในวันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการ์ดจอระดับโปรนะครับสถาปัตยกรรม Kepler ที่ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมนะฮะรองรับการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับ การ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ที่ทาง Devas Natural เพิ่งเปิดตัวกันไป ซึ่งมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Maxwell นะฮะโดดเด่นในส่วนของประสิทธิภาพและการประหยัดไฟนั่นเอง โดยก่อนอื่นนะฮะเราจะมาดูในส่วนของรูปลักษณ์หน้าตานะว่าการ์ดจอทั้งสองรุ่นนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวขอเริ่มที่ Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนที่เป็น WinFast Hurricane แบบ Dual Fan หรือสองพัดลมนั่นเองนะครับเริ่มมาที่พัดลมระบายความร้อนนะครับที่ Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ครับติดตั้งมาสองตัวเป็นพัดลมขนาด แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ด้านในนะก็จะเป็นในส่วนของแผง heatsink ขนาดใหญ่นะครับเป็น ฟินอลูมิเนียมครอบคลุมเต็มพื้นที่ของตัวการ์ดท่อ heat pipe นะครับที่เป็นทองแดงนะครับผมติดตั้งมาจำนวนสี่เส้นด้วยกันนะครับก็จะเป็นท่อ heat pipe ขนาดหกมิลลิเมตรสองเส้นและแปดมิลลิเมตรอีกสองเส้นนะครับเพื่อการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมและอีกเช่นเคยนะครับในชุดระบายความร้อนของ Leadtek นะครับก็จะมาพร้อมกับฐานระบายความร้อนที่เป็น Copper Base นะครับสำหรับถ่ายเทความร้อนจากชิป จี พี ยู โดยตรงเลยทีเดียวเลือกใช้ฝาครอบ heatsink ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับสีดำนะครับผมแล้วก็คาดลายกราฟิกสีทองนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Leadtek Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับใช้ interface นะครับในการเชื่อมต่อการ์ดจอแบบ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็น interface ที่ให้ความเร็วสูงสุดในการเชื่อมต่อแล้วนะครับในขณะนี้ นะฮะมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น แปด pin และ หก pin อย่างละหนึ่งพอร์ตนะครับ รวมถึง รองรับการเชื่อมต่อแบบ Multi จี พี ยู นะครับโดยจะมาพร้อมกับ เอส แอล ไอ pin จำนวนสองชุดนะครับโดย Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อการ์ดจอสูงสุดได้สี่ใบนะครับหรือ โฟร์ way เอส แอล ไอ นั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็นตามแบบฉบับของการ์ดจอสถาปัตยกรรม Kepler นะครับก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น ดี วี ไอ นะฮะจำนวนสองพอร์ตนะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ Display Port อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ รวมเป็น สี่ พอร์ตนะครับ ก็นอกจากจะรองรับการเชื่อมต่อแบบ Multi Display สูงสุด สี่ จอแล้วนะครับ และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เป็น NVIDIA สาม ดี Surround นะครับสำหรับรองรับการเล่นเกมใช้งาน Multimedia แบบ NVIDIA สาม ดี Surround นะฮะสำหรับการเล่นเกมและใช้งาน Multimedia ในมุมมองที่กว้างกว่านะครับผม ต่อไปนะฮะเรามาดูในส่วนของ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ รุ่นใหม่นะครับ ต้องบอกว่าการ์ดจอรุ่นนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะมันเป็นการ์ดจอสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่ ให้ประสิทธิภาพที่ดีประหยัดไฟและมาในขนาดแบบ Compact นะครับ มาในขนาดเล็ก รองรับการติดตั้งในส่วนของเคสนะครับขนาดเล็กได้อย่างสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ หรือ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ เริ่มกันที่ชุดระบายความร้อนนะครับ โดยที่ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ Dual Fan นะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะมีรูปลักษณ์หน้าตาที่คล้ายกับ Leadtek GTX เจ็ดหกศูนย์ นั่นเองนะครับผม โดยจะมีความยาวนะครับ ตัวการ์ดรวมชุด heatsink แล้วนะครับ อยู่ที่ สองร้อยหก มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งมีขนาดเล็กทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อนในขนาด เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับจำนวน สอง ตัว ด้านในครับเป็น heatsink ระบายความร้อนที่เป็นฟินอลูมิเนียมนะครับ แบ่งเป็น สอง ชุดด้วยกันนะครับ เป็นชุดใหญ่ หนึ่ง ชุด และชุดเล็กอีก หนึ่ง ชุดนะครับ ใช้ท่อ heat pipe นะครับ จำนวน สอง เส้นนะครับ ดัดเป็นรูปตัว U นะครับ เป็น ท่อ heat pipe เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ เพื่อความสวยงามและการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ในส่วนของตรงกลางนะครับ ก็ก็จะมีในส่วนของ base plate นะครับสำหรับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวการ์ดนะครับ แล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนให้กับ ชิปแรมนะครับ แล้วก็ชิปภาคจ่ายไฟต่างๆ ที่อยู่ภายใน แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ backplate นะครับ เนื้ออลูมิเนียมสีดำนะครับ ที่ค่อนข้างแข็งแรงเกรดหนาดีเยี่ยมเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความใส่ใจของทาง Leadtek นะครับ ที่จะเลือกติดตั้งในส่วนของ backplate นะครับ เพื่อปกป้องในส่วนของ พี ซี บี ทางด้านหลังของตัวการ์ดนั่นเอง นอกจากนี้นะฮะ พอร์ตไฟเลี้ยงครับ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น หก pin นะครับ สอง พอร์ต นะครับ ซึ่งอาจเปรียบเทียบกับ Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ที่มาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงแบบ แปด pin และ หก pin อย่างละ หนึ่ง พอร์ต แน่นอนครับ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้กินไฟน้อยกว่าอย่างแน่นอน รองรับการเชื่อมต่อ Multi จี พี ยู อีกเหมือนกันครับ มาพร้อมกับ เอส แอล ไอ pin จำนวน สอง ชุด GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ รองรับการเชื่อมต่อสูงสุด สี่ ใบเหมือนกันนะครับ แบบ โฟร์ way เอส แอล ไอ นะครับ ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับ ก็ยังไม่ได้แตกต่างไปจาก Leadtek เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คือจะมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็น ดี วี ไอ นะครับ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะฮะ แล้วก็ Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต รองรับการเชื่อมต่อสูงสุด สี่ หน้าจอ และรองรับ NVIDIA สาม ดี Surround ไม่แตกต่างกันนะครับ รองรับการเล่นเกมแบบ Multi Display ได้อย่างเต็มรูปแบบเหมือนเหมือนกัน ซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับรูปลักษณ์หน้าตานะครับระหว่างการ์ดจอทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาดนะครับผม แล้วก็ชุดระบายความร้อนนะครับซึ่ง Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับกินไฟน้อยกว่านะครับ แล้วก็ถูกพัฒนามาให้รองรับการติดตั้งในเคสขนาดเล็กนะครับก็คือก็เลยมาในขนาดแบบ compact นะครับหรือว่า small form factor นะครับผมก็รองรับการใช้งาน กับเครื่อง พี ซี ได้หลากหลายรูปแบบกว่านะครับแรงกว่าประหยัดไฟกว่านั่นเองนะครับในส่วนของความแตกต่างด้านสเปคระหว่างการ์ดจอทั้งสองรุ่นนะฮะเริ่มต้นกันที่ Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะฮะการ์ดจอตัวนี้ครับมาพร้อมกับชิป จี พี ยู ที่เป็นสถาปัตยกรรม Kepler โดยจะมาพร้อมกับ CUDA นะฮะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก core ด้วยกันนะครับและมีการติดตั้ง Memory Bandwidth สูงแบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะ Interface สองร้อยห้าสิบหก บิตที่ความจุ สอง กิกะไบต์นะครับซึ่งก็ถือว่ารองรับการเล่นเกมความละเอียดสูงได้ดีในระดับหนึ่งในขณะที่ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะฮะมาพร้อมกับ ชิป จี พี ยู นะครับในสถาปัตยกรรมของ Maxwell รุ่นใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวนะครับจะมาพร้อมกับ CUDA นะครับในการประมวลผลจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ core ด้วยกันซึ่งในส่วนของจำนวน CUDA core นะครับแน่นอนว่า Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับจะมี core ประมวลผลที่เยอะกว่า Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับและด้วยความที่เป็นสถาปัตยกรรมใหม่นะครับประสิทธิภาพต่อ core นะครับของ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับเหนือกว่า GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ แต่กลับกินไฟน้อยกว่านั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการอัปเกรดในส่วนของ Memory นะครับโดย GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับมาพร้อมกับ Memory นะครับแบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับที่ความจุ สี่ กิก Interface แบบ สองร้อยห้าสิบหก บิต แบบเดียวกับรุ่นพี่อย่าง GTX เก้าแปดศูนย์ เลยทีเดียวซึ่งแน่นอนว่า GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับรองรับการเล่นเกมความละเอียดสูงระดับ โฟร์ เค ได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับที่น่าสนใจก็คือในส่วนของอัตราการบริโภคไฟนะฮะของ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับจะถูกพัฒนาให้กินไฟน้อยกว่า GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ รุ่นก่อนถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับโดย Leadtek GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ฮะกินไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับในขณะที่ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ รุ่นใหม่นะครับจะกินไฟเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วัตต์เท่านั้นแรงกว่าและกินไฟน้อยกว่ามากเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนที่เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะฮะอยากทราบกันเลยนะครับว่า Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ และ GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะฮะจะให้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราจะมีการทดสอบเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันไปรับชมกันเลยครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับผลการทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ และ GTX เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวครับซึ่งแม้ว่า GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะฮะจะมาในขนาด Compact ขนาดเล็กนะฮะแต่ให้ประสิทธิภาพเกือบจะเทียบเท่า GTX เจ็ดแปดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับส่งผลให้ Leadtek GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับกลายเป็นการ์ดจอรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะสำหรับเกมเมอร์เลยทีเดียวนะครับเพราะด้วยความโดดเด่นในด้านประสิทธิภาพและความประหยัดไฟนะฮะ อีกทั้งยังมาพร้อมกับงานประกอบนะครับและชุดระบายความร้อนชนิดพิเศษภายใต้แบรนด์ของ Leadtek นะครับ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับจึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะฮะสำหรับเกมเมอร์ระดับโปรเลยทีเดียวซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะฮะสนใจการ์ดจอ ประสิทธิภาพสูงประหยัดไฟตัวนี้นะฮะสามารถเข้ามาสัมผัสเข้ามาทดลองใช้กันได้นะครับที่ Deva Natural นะครับผมออฟฟิศของเราตั้งอยู่ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับสามารถเข้ามาทดลองใช้งานได้จนกว่าจะพอใจนะครับส่วนเพื่อนๆไหนนะครับต้องการติดตามข่าวสารนะครับรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับรวมถึงรายละเอียดอุปกรณ์ใหม่จากทาง Deva Natural นะครับผมก็สามารถติดตามกันได้ทาง Facebook FanPage ของ Deva Natural นะครับรวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เดวาเนเชอรัล ดอท คอม นะฮะรวมถึงสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทางเบอร์ด้านล่างนี้อย่าลืมนะครับนึกถึงอุปกรณ์คุณภาพนึกถึง Deva Natural ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก